แต่แน่นอนครับ200และก็สำรองอีก100นั้นเขาบอกให้ไปดูรายชื่อแล้วเนี่ยโอ้อยู่ภายใต้ร่มของการเมือง
นั่นไงที่ผมบอกว่าสภาสูงกำลังกลายเป็นสภาเตี้ย
ทำไมล่ะ
เพราะว่าดูนะ ผลออกมาเนี่ยเป็นคนที่โนเนมบ้าง
อ่า
เป็นอะไรที่คนขับรถบ้างเป็นอะไรต่างๆเนี่ยที่บอกว่าได้หมด
อ่า อ่า
เพราะมันมีการจัดตั้ง
โอ้
เป็นระบบมาก
เขาบอกว่าง่ายมากบางคนคนที่จัดตั้งบอกครั้งนี้จัดเครือข่ายโครงข่ายง่ายมาก
บางคนเป็นแม่ค้าจบป.7 ยังโอ้รู้สึกดีใจมากได้เป็นสวอยู่ที่สตูล
คนที่
อยู่ที่สตูล
วางแผนวาง
บางคนเป็นคนขับรถ ดีใจมากเป็นสว สวรอบนี้เป็นการเลือกที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนนะ
คนดังตกเพียบเลย
เป็นการเปิดทางให้ผู้ที่จะสมัครจ่าย
นี่
ครับ
ตังค์และไปรับเลือกเป็นสว
เนี่ย 20 กลุ่ม
20 กลุ่ม
ออกมาหน้าตาอย่างนี้เราจะเห็นหน้าตานะฮะและท้ายที่สุดใน20 กลุ่มเนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ย ต้องบอกว่า ยี้เยอะ ยี้เยอะ
ครับ
คุณอย่าไปยีก่อนให้เขาทำงานก่อน
เอ้า
เอามาดูรายจังหวัด
เราเห็นแล้ว เราเห็นนะเห็นไหมว่าตัวแทนจากจังหวัดไหนมากที่สุด
รายจังหวัด บุรีรัมย์ 14
บุรีรัมย์นิเวศ
มันบอกอะไร
บอกกระบวนการจัดการสมบูรณ์แบบ
ครับ
กรุงเทพ9นะครับ
กรุงเทพ9
อยุธยา7นี่
อยุธยาก็พื้นที่เดียวกับสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่
อยุธยาอ่างทองสตูลเนี่ยกลุ่มเดียวกันเนี่ยกลุ่มเดียวกันสุรินท
สีน้ำเงินใช่ไหม
ร์ด้วย ใช่
ไล่เลียงไปนี่ สูงสุด14รองลงมา9รองลงมา7 6 5 4 3 2 1
ไล่เรียงและมีต้องบอกว่าไม่ represent หมดทั้งประเทศเพราะมีหลายจังหวัดที่ไม่มีตัวแทนเลย
ตัวมี ไม่มีตัวแทนเลยนะ
ประหลาดแท้การเลือกสวรอบนี้
เนี่ยจังหวัดที่ไม่มีสว
ไม่ครอบคลุมประเทศไทย
มี
นี่ฮะ
กาฬสินธุ์กำแพงเพชรตากนราธิวาสเพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนร้อยเอ็ดลพบุรีและก็สกลนคร
ตาก
มันจะบอกว่า
กี่จังหวัดพี่โอ
สวเป็นตัวแทนประเทศได้ไหมล่ะ
9
เอาแบบนี้กันคนสมัคร
มี
46,000 นะ
ครับ
46,000 ประชากรเราเท่าไหร่
67 ล้าน
67 ล้าน 46,000 ของ 67 ประมาณ 0.06
ไม่ถึง 1%
อะไรนะ
0.06
ไม่เต็มบาท <laughs> แล้วมี9จังหวัดที่ไม่มีสวที่ยึดโยงกับพื้นที่อาจจะยึดโยงกับสาขาอาชีพแต่ตอบได้เลยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องยาว
เป็น
ครับ
ว่ามัน
เรื่องใหญ่เลย
ขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญหรือไม่
มันไม่สามารถบอกได้ว่าสวเป็นผู้แทนปวงชนไง
ใช่ระบบกติกาใครร่างกติกานี้ซับซ้อนมาก ใครนะ
คณะประธานคณะกรรมการยกร่างชื่อมีชัยฤชุพันธ์
กฎหมาย มีชัยรุชุพันธ์กฎหมายว่าเป็นแบบนี้ระเบียบต้องเดินตามข้อกฎหมายแต่ผลของการเลือกออกมาแล้วปรากฏมันขัดกับความรู้สึกของประชาชนนี่เรื่องหนึ่ง
โอ้โห ตอน
นี่
ขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญอีกเรื่องหนึ่งครับ
ผมอยากรู้มากคนพี่ยังผมอยากรู้มากคนที่ร่างตอนนั้นนะรวมถึงอาจารย์มีชัยด้วยเนี่ยพอเห็นการเลือกตั้งอันนี้นั่งมีความสุขไหม
แต่ถ้าไป ไม่น่าจะมีแล้ว ไม่น่าจะมีแล้วเพราะผลมันออกจากสภาสูงเป็นสภาต่ำและก็บอกว่าสายสีน้ำเงินยึดสภาสูงใช่ไหม
โอ้โห ผลออกมา สาย มันวิ่งจากไหนไปไหนนะจาก ออกทางไหน
ไม่ใช่สายสีน้ำเงินรถไฟ
สายน้ำเงิน ไม่ใช่นี่คุณสายน้ำเงินเนี่ยพี่ช้าง
แต่
เขามุดดิน
มุดดิน
เป็นคนที่
มุดดิน
ต้องบอกว่ามีโลโก้เสื้อสีน้ำเงินแต่ตอนหลังๆใส่เสื้อเหลือง
ใส่เสื้อเหลือง
นะ
อ้าวมาดูทำไมสายสีน้ำเงินเนี่ยยึดสภาสูงสภาเตี้ยเนี่ย ตัวเลขออกมาแล้วครับใน200เราเนี่ยได้ไปเจาะรายชื่อเลยฮะ
เขาบอกยังเจาะไม่ครบเอาแค่ไม่ครบเนี่ยนะ
เขาบอกว่า
61.5%
61.5% หรือ123 คน
สายสีส้มที่ไม่ผ่านการประมูลเนี่ยนะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่ผ่านการประมูลเนี่ย
18 19 คน
18 คน
สายสีส้มนี่ก็ประกาศแต่ต้นๆนะวางเครือข่ายเรียกร้องประชาชน
TOR มันผิดไง
สุดท้ายก็ได้18 คน
TOR ผิด
ที่ว่าผิด
TOR ผิดทำให้ไม่สามารถล็อกได้แบบสายสีน้ำเงิน
สาย
ผมบอกเบื้องหลังหน่อยนะครับ
เอาสายสีแดงล่ะ
บอกสายสีน้ำเงินก่อนนะเหตุผลที่ได้มาเยอะและอาจจะมากกว่านี้ซ้ำไปเพราะมันอยู่ในกลุ่มอื่นๆด้วยเนี่ยเขาใช้
ถูก
AI วางโครงข่ายอสมกับสตรี หัวใจสำคัญของแต่ละจังหวัดและยึดจังหวัดเล็กๆก่อนทำง่าย
แล้วอสมเดิมเนี่ยสีน้ำเงินบริหารใช่ไหม
ใช่เอาคุณไล่
แล้วสตรีปัจจุบันสีน้ำเงินบริหารใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับอ้าวสีส้ม
จบ
18 สีแดงโอ้สีแดงล้มเหลวมากเลยเชื่อสีแดงล้มเหลวมาก
สีแดง ได้ 12
ตอนนี้สีแดงที่ผิดพลาดคือชอบไปตกปลาในบ่อเพื่อน <laughs> สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวในป่า
สีเขียวในป่า
เขียวลายพรางเนี่ยเป็นไง
เขียวลายพรางเนี่ย7 คน
3%
น้อยไหมพี่ยางว่าน้อยไหม
อ้าวสีเขียวอื่นๆ
ก็น้อยอยู่ ไม่สีเขียวอื่นๆน่าจะตอนนี้น่าจะเป็นสีเหลืองที่เขาประกาศเป็นสีเหลืองเนี่ยที่เขาจะมารวมกับสีแดงเนี่ยนะ8
ไปบวกกัน
คนแปลว่าเหลืองแดงเนี่ย20
โอ้น้อยเหลืองแดง20น้อย
เหลืองแดง20น้อยคราวนี้มาดูนะอันนี้ข้อมูลเชิงลึก
ครับ
ในการเลือกสวรอบนี้ที่สายสีน้ำเงินได้มากเพราะอะไร เพราะมีการจัดการอย่างเป็นระบบครับ
ครับ
ข้อมูลในเชิงลึกบอกว่าหลังจากสมัครทีมในสายสีน้ำเงินไม่เปิดเผยตัวเลยไปจัดการให้มันลงล็อกอย่างเดียว
เงียบเลยนะ
เหรอ
เงียบนะ
ผมเนี่ยไม่เปิดเผยตัวแต่ใส่เสื้อสีเหลืองนะ
เงียบมาก ถูก
ใช่ใช่
มาตอนท้าย
ครับ
ระดับอำเภอระดับจังหวัดเขานิ่งเงียบมาก
ครับ
แต่มีการจัดการทั้งหมด55จังหวัดครับ
โอ้
55ใช่ไหม
แล้วจัดการไปเสร็จปรากฏว่าเขาบอกกันเลย
55จังหวัดนะพลาดกี่จังหวัด
ใช่เขาพลาดเป้าคนเดียว
คนเดียว
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เพราะว่าเอามันเลือกกัน
ใช่
40,000 กว่าคนเนี่ยจากชั้นต้นเนี่ยนะเขาส่งคนไปเยอะ
46,000 ใช่
ใช่
และก็รู้ว่าบล็อกโหวตควรจะเป็นยังไงในแต่ละที่ตัวแทนเขาเข้ามาในรอบ
ใช่
3,000 เนี่ยนะ
ครับ
ใช่
เยอะมาก
ตอนรอบ 3,000 เขาสำแดงตัวเลยพลึบเป็นเครือข่ายที่พี่วีเห็นเนี่ย
พอช่วง800ก็เยอะอีก
พอช่วง800ก็ได้200กว่า
เขาบอกแบบนี้ฮะจุดแตกต่างความพ่ายแพ้ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินตรงที่ว่า สีน้ำเงินเนี่ยเขาวางโครงข่ายตั้งแต่อำเภอ
ใช่
ใช่
ส่งคนตั้งแต่อสมสตรีต่างๆแต่สีแดงกะตกปลาในบ่อเพื่อน
ถูก
ใช่
สุดท้ายตกยากแล้วเพราะไปอยู่สีน้ำเงินหมดแล้ว
สีแดง
ตอนนี้
มาฉกเอาตอนระดับจังหวัดครับ
เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าค่ายสีน้ำเงินเนี่ย ต่อหัวนะใช้กล้วยตั้งเยอะนะ
เขาบอกว่าระดับ4 กับ 5 เขาบอก
ใช้ตัวเลขทำไมตัวเลขกล้วยได้ยินคล้ายๆกันนะ
4 กับ 5
อ้าวคนที่ตกรอบและตอนนั้นเปิดตัวมา
คนที่ตัวเต็ง
คาดหวังว่าจะเป็นตัวเต็งประธานวุฒิ
ประธานเลยนะ สุดท้ายตก
เขาบอกว่าประธานเดินเกมพลาด
พลาดเพราะอะไรได้ข่าวพลาดเพราะอะไร
ได้ข่าวว่าพลาดเพราะว่าด้วยเรื่องของสัญญาอะไรบางอย่างครับสุดท้ายต้องแก้เกมครับ
เพราะ
ก็
สัญญาเขาเหรอ
สุดท้ายเนี่ยขัดแย้งกันเองภายใน
ใช่
มีขัดแย้งเองมาในด้วย
มีขัดแย้งกันเองภายในสุดท้าย
ก็เลย
และไปแพ้รอบสุดท้ายนะ
ใช่
ใช่
รอบที่ผ่าน800เนี่ย
คือระดับอดีตนายกสมชายเนี่ยได้ไม่ถึง10เนี่ย
ได้ 28
นี่
มันใช่หรือเปล่าล่ะ
เลือกกลุ่มมาได้ พอเลือกไขว้ไปเลย
ไว้
ไปเลยไหม
เพราะต้องเทคะแนนไปให้อะไรบางอย่างตามสัญญาไว้ล้ม
นี่คุณพูดเป็นนายนะคุณพูดเป็นนายนะคุณเนี่ย
ครับ
แพ้แตก
คุณพูดเป็นนายนะคุณพูดเป็นนายนะ คุณพูดเป็นนายนะ
แล้ว เนี่ยวิเคราะห์ว่าไง
อดีตนายกสมชายไปอยู่ผิดสาย
ไม่ใช่
ว้าโธ่
ไม่ผิดหรอกครับ
นี่เวลาเขาจัดการเนี่ยเขาไม่ผิดหรอกครับ <laughs> จับไปอยู่กลุ่มทำสวน
เอ้า
สื่อภาคประชาชนและสาธารณสุข
หมายถึงตอนเลือกไขว้
ตอนเลือกไขว้
ตอนละควายตอนละควาย
อ่ะ
ซึ่งสายที่ถูกจับขั้วเพื่อไทยข้ามขั้วเหล่านั้นโอกาสแทบจะไม่มีเลยอันนี้เป็นข้อ
ครับ
วิเคราะห์ของศาสตราจารย์ดร.ณัฐกร
วิเคราะห์
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ครับมันเทคะแนนกันครับต้องทิ้ง
เรามาดูนะ
สีสันสีสัน
คนที่ได้เนี่ยมีคนขับรถ
คนขับรถของลุงชัยชิดชอบ ชื่ออะไรพี่รู้จัก
ลุงนิด
ลุงเนอพี่รู้จัก
สื่อสาขาช่างเย็บผ้า
ต่อไปนะใครไปอยู่ในสภานะ สภาเนี่ยเสื้อลุยเสื้ออะไรเนี่ยเย็บกันตรงนั้นได้เลย
แล้วก็มีพิธีกรงานบวช
พิธีกรงานบวชงานแต่งงาน
นี่เพื่อนพี่วี
แล้วบอกว่าเป็นสื่อด้วยนะ
แบบนี้ผมก็เป็นได้เลยผมเคยเป็นพิธีกรงานแต่งมาก่อน
พี่โอก็เป็นได้เคยเป็นพิธีกรงานมวย
พี่โอเป็นได้นี่
มาตั้งพี่น้อง
คนแปลเสียงตามสายประจำหมู่บ้าน
เสียงตามสายอันนี้เป็นสื่อได้
สื่อได้ไหม
เสียงตามสาย
นักดอกบอล
นี่
อาชีพอะไรนักดอกบอล
อาชีพ
กีฬา
เนี่ย
กีฬาบันเทิง
นางฟ้าซอกกราว
นางฟ้าซอกกราว เป็นอะไรเสือ
เป็นอะไร
ก็เป็นนางฟ้าไง เป็นนางฟ้าไงบางคน
เป็น ambassador
ซอกกราวคำแรกเนี่ยเราได้ยินที่สนามบอลบุรีรัมย์